ต้มยำหัวปลาเก๋านะคะนี่ค่ะ หัวปลาเก๋านะคะนี่นะคะ น้ำเดือดๆนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะเนื้อหัวนะคะ หัวปลาเก๋าค่ะ เอาให้เข้มข้นเลยจ้ะ จะร้อนๆนะคะเดี๋ยวเสร็จเราก็ใส่ผักนี่นะคะเราจะใส่ใบกะเพรา กับนี่นะคะโรยลงไป ผักชีฝรั่งค่ะ ให้เยอะๆให้มีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอม ใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะมันจะมีกลิ่นหอมขึ้นมานะ หัวปลาเก๋าจ้ะ นี่ค่ะ เนื้อก็จะอร่อยค่ะ นี่นะคะ ลองชิมน้ำดูนะคะ น้ำกำลังกินค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ ให้ออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ ออกเปรี้ยวนิดๆอร่อยอร่อยไปด้วยกันนะคะ นี่หัวปลาเก๋าค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นหัวนะคะ หัวมันจะมีเนื้อติดที่หัวเยอะนะคะ นี่นะคะ อร่อยด้วย นี่นะคะเดี๋ยวเดือดนิดนึงนะคะ เดือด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 นะคะเดี๋ยวตักเสิร์ฟเลยจ้ะ ร้อนร้อนนะคะ ก็จะมีข่าตะไคร้หัวหอมแต่เราใส่ใบกะเพราไปนะคะเพื่อความอร่อยนะคะเพื่อความอร่อยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ ก็กินกันต่อเลยนะคะกินไปรับของค่ะ ไปรับของป่ะ เดี๋ยวจะอร่อย เนื้ออร่อยค่ะ นี่แหละค่ะโหกอีกแล้ว ต้มจืดวุ้นเส้นเรา ใส่ไข่ทอด กินแบบจืดๆอร่อย กินกันได้เลยนะคะ มีไข่ทอดนะคะเอามาใส่ไม่ต้องแบบทอดไข่ก่อนนะคะจะอร่อยนะ จะแบบว่าจะไม่บูดได้นะคะถ้าทำแบบนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะขอทุกท่านจงมีความสุขนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันไลฟ์ต่อไปนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะบ๊ายบายจ้าบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราชูชีปลานิลนะคะอันนี้เรียกชูชีนะคะ นี่เราก็ใส่พริกเรียบร้อยนะคะเคี่ยวนะคะใส่กะทิมะพร้าวนะคะมะพร้าวกะทิแล้วก็พริกแดงนะคะซอยลงไปนะคะแล้วก็นี่เราก็จะมีนะคะ ใบโหระพาใบแมงลักนะคะ ใบกะเพรารวมกันหมดนะคะเพราะว่าผักมันมีน้อยนะเราไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะอันนี้เราก็จะใส่ไปโรยหน้านี้นะคะอันนี้นะคะรอให้เขาเดือดค่ะให้ปลาเขาสุกก่อนนะคะเราคอยหมั่นกลับนะคะอันนี้นะคะ ตัวเบ้งๆเลยนะคะ เอากะทิให้เข้มข้นเลยนะคะจะอร่อยมาก นี่นะคะกะทิเข้มข้นเลยนะคะ เดี๋ยวพอสุกนะคะเราก็จะเอาให้เนื้อปลาให้มันเท่าๆกันใช่ไหม นี่เลย กระทะใหญ่จัมโบ้เลยค่ะ นี่นะคะ เอาพริกแกงลงไปก่อนนะคะเคี่ยวแล้วก็มะพร้าวนะคะน้ำมะพร้าวนะคะเอาเป็นหัวๆนะคะเคี่ยวลงไปนะคะปลานะคะเอาไปลวกน้ำก่อนนะคะไม่ให้เหม็นคาวนะคะ นี่ค่ะไม่ให้เหม็นคาวนะคะ ลวกน้ำเสียก่อนนะคะอย่าให้เหม็นคาวนะคะ แล้วเราก็ปรุงรสนะคะเครื่องรสดีปรุงรสนะคะ ปรุงรสเข้าไปนะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาผักใส่นะคะทีละนิดทีละนิดนะคะให้มีกลิ่นหอมนะคะโรยลงไปนะ โรยลงไปนะคะ นี่นะคะก็เดี๋ยวค่ะ ก็จบแล้วด้วยนะคะเนี่ยค่ะเราก็จะให้เขาสุกนะคะให้ดูว่าสวยๆและมีกลิ่นหอมนะคะนะชวนทานชวนกินนะคะก็ใส่เนี่ยเราจะใส่หมดนี่นะคะเวลาเขาก็จะยุบเลยค่ะยุบนะคะ ยุบนะคะเหลือนิดเดียวค่ะนิดเดียว ค่ะ นี่นะคะก็จะเสร็จนะคะเดี๋ยวรอให้เขาเข้าเนื้อนะคะ ค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็นี่ค่ะ เอาน้ำเนี่ยค่ะราดลงไปนะคะเพราะถ้าไปคลุกแบบนี้นะคะเดี๋ยวปลามันจะแหลกนะคะ ปลาจะแบบว่าไม่สวยนะคะ เราก็พยายามนะคะเอาขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนื้อปลา แบบอร่อยอร่อยนะคะให้อยู่บนข้างบนเนาะ อะไรจะโชว์สักหน่อยนะคะ นี่นะคะ นี่ ปลาลงไปในนี้นะคะ ให้ดูนะคะมีกลิ่นหอมนะคะมีกลิ่นหอมของเขานะคะ นี่นะคะ ปลานิลนี่ก็สุกแล้วนะคะ พอดีเราชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะร้อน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 ค่ะ รสอร่อยเลยนะคะนี่นะคะชูชีปลานิลนะคะเขาเรียกว่าชูชีปลานิลนะคะ แบบลงตัวและก็อร่อยนะคะ ก็โอเคนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้าไปแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สวัสดีค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊วแบบน้ำนะคะเส้นใหญ่นะคะปลาหมึกค่ะแล้วก็ใช้ผักบุ้งจีนนะคะนี่นะคะ เป็นเส้นใหญ่นะคะ ไม่เผ็ดมากนะคะแต่ก็อร่อยนะคะ กินด้วยกันเลยนะคะนี่ค่ะ เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวน้ำเส้นใหญ่ซีอิ๊วปลาหมึกนะคะใส่ซีอิ๊วไปด้วยนะคะ กินแบบง่ายๆนะคะเนื้อนุ่มๆนะคะ เราใส่ผักบุ้งจีนไปนะคะ ไม่มีผักคะน้าแล้วก็ใส่ผักบุ้งจีน นี่นะคะ กินไปนะคะ มันเป็นเส้นใหญ่ เส้นใหญ่นี่มันจะอร่อยนุ่มนะคะ นี่เป็นปลาหมึกแล้วก็ใส่พริกป่นไปแล้วนะคะ ครบเครื่องแล้วค่ะ แล้วแต่คนกินจะชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะคะ ใส่ผักบุ้งจีนมันนิ่มๆนะอร่อย มีผักอะไรเราก็ใส่ได้นะคะ กินกันได้เลยนะคะ สดร้อนๆ ปลาหมึกนี่ ชิ้นนี้ ใหญ่ๆ ค่ะอร่อยมาก รสร้อนๆค่ะ นุ่มๆอร่อยอร่อย ซดน้ำก็ใส่เม็ดซีอิ๊วดำนะคะมันจะอร่อยนะคะไม่ต้องไปปรุงน้ำปลาเลย ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะนี่เป็นคลิปสั้นๆนะคะขอให้ทุกท่านจงมีความสุขเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะบ๊ายบายจ้า